สวัสดีค่ะ ทุกๆคนอ่ะวันนี้นะคะเรากลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ มาดู before after ทองคำกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะภาพนี้ก็คือทำไว้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะคะ ก็คือดูวันที่ตรงนี้ของเดือนนี้นั่นเองนะคะ ก็คือทองคำอยู่บริเวณนี้นั่นเองอ่ะภาพล่าสุดนะคะที่ครูลงหน้าเพจก็คือทองคำทำ all time high สามสี่แปดศูนย์ หรือเอ่อ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะคะ ก็คือในราคาประเทศไทยนั่นเอง ก็คือตรงนี้นะคะ ลงภาพล่าสุดไว้แล้วก็ไม่ได้ลงภาพอีกเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูทองคำนะคะ before after ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ ก็คือภาพแรกครูจะให้คุณดู before ก่อนนะคะ ให้คุณถ้าสมมติว่าคุณดูไม่ทันนะคะ แนะนำให้ stop อ่าไว้แล้วก็เอาภาพเนี้ยไปเปรียบเทียบกับเอ่อในมือถือของคุณ หรือใน iPad ของคุณก็ได้นะคะ หรือในคอมพิวเตอร์ของคุณก็ได้นั่นเอง หรือจะดูคลิปนี้ก็ได้ เพราะว่าเราจะทำ before after ให้เห็นนะคะอ่ะครูจะเคลียร์ตรงนี้ออกนะคะ เคลียร์ออกทั้งหมดก่อน นี่คือภาพ before ส่วนภาพ after เราจะไปด้นสดแล้วก็อ่านอ่านกราฟแล้วก็วิเคราะห์กันสดๆเลยนะคะ ตามไปที่ภาพแรกก็คือ เอ็ม สิบห้า ก่อน อันนี้เราอยู่ที่ time frame เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็คือจุดสตาร์ทของภาพ before after นะคะ ทองคำเริ่มต้นจากตรงนี้ ถูกต้องไหมคะอ่ะมองเห็นปากกา epic เอ่อ ปากกาตรงนี้ไหมคะอ่ะครูจะพยายามทำเข้มๆนั่นเองนะคะอ่ะก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ การเทรดเก็งกำไรในตลาดทองคำหรือว่าตลาดสกุลเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราจะได้ยินหรือถูกปลูกฝังมาว่า เฮ้ยทำกำไรทุกๆวันสิ เท่านั้นเท่านี้แล้วแต่ยอดที่ที่เราต้องการในความเป็นจริงแล้วนะคะ ตลาดสกุลเงินหรือตลาดทองคำเนี่ยนะคะ ไม่สามารถทำกำไรได้ทุกวันอะถ้าสมมติว่าคุณช็อตสั้นนะคะ สักเอ่อห้าร้อยเอ่อห้าร้อยจุดหรือห้าเหรียญหรือว่าสิบจุดหนึ่งพันเหรียญเนี่ยโอเคได้นะคะ แต่จริงๆถ้าเขาวิ่งจบรอบทิศทางจริงๆเนี่ยเขาจะไม่วิ่งวันต่อวันโอเคไหมคะจบรอบทิศทางของสกุลเงินหรือว่าตลาดทองคำเนี่ยนะคะจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ เราจินตนาการว่าใน หนึ่ง เดือนเนี่ยนะคะ ตลาดเนี่ยวิ่งแค่จันทร์ถึงศุกร์ใน หนึ่ง เดือนก็จะวิ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง วันถูกต้องไหมคะ เราตัดเสาร์อาทิตย์ออกเลย ทองคำจะไม่วิ่งนะคะ หรือว่าตลาดอื่นด้วย ฉะนั้นเราลองมาถัวเฉลี่ยว่าจริงๆแล้วการวิ่งจบรอบใน หนึ่ง เดือนเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณกี่ครั้งนั่นเองนะคะอ่ะหลังจากที่เราถูกปลูกฝังแล้วว่าเฮ้ยทำกำไรประมาณนี้ต่อวันนะคะ จริงๆลองถามตัวเองดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเราทำได้แบบนั้นไหมหรือผลกำไรหรือว่าผลลัพธ์เนี่ยเป็นที่น่าพอใจไหมถ้าไม่เป็นที่น่าพอใจจงจงเปลี่ยนวิธีการเทรดหรือเปลี่ยนความเข้าใจใหม่ว่าจริงๆแล้วตลาดไม่ได้วิ่งจบรอบแค่วันต่อวัน แต่จะมีระยะเวลาอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูจุดสตาร์ทนะคะ เปิดภาพนี้อีกทีนึงแล้วก็กลับไป before อีกทีนึงก็คือภาพนี้ถูกต้องไหมคะ คือภาพเดียวกันเนาะอ่ะทีนี้เรามาที่กราฟสดๆนะคะ ทองคำวิ่งจากจุดตรงเนี้ยนะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็คือขึ้นไปไกลมากนะคะ ก็คือไกลมากนั่นเอง ก็คือไปถึงตรงนี้นะคะ เราลองเอ่อวัดดูว่ามันใช้ระยะเวลาประมาณกี่วันตามที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกหรือเปล่านะคะ เสร็จทีนี้นะคะ ทองคำมีการชะลอหยุดนะคะ มีการชะลอหยุดทำไมเขาเขาไม่ไปต่อล่ะทำไมเขาชะลอหยุดอ่ะเข้าใจเงื่อนไขไหมคะก็คือมันจบรอบทิศทางแล้วเขาก็ไม่ไปต่อถูกต้องไหมคะอ่ะตรงนี้จะมีกรอบราคา หรือเราเรียกว่า demand supply zone นั่นเองนะคะ มีมีการหยุดตรงนี้อ่ะพอครบรอบทิศทางแล้วมีการหยุดทำไมถึงหยุดล่ะเขามีเหตุผลแน่นอนค่ะว่าทำไมถึงหยุดนั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ บริเวณเนี้ยนะคะอ่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราเรียกว่า demand supply zone ถูกต้องไหมคะอ่าพอ demand supply zone ก็จะบวกด้วยอะไรคะอ่าบวกด้วยการเบรกนั่นเอง ถูกต้องไหมคะอ่ามีสองอย่างนะคะ ตรงเนี้ยเราเรียกนะคะ demand supply zone แล้วก็เบรกนะคะพอเกิดคำคำนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ รู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรตามขึ้นมานะคะสองอย่างนี้เกิด demand supply zone และการเบรกถูกต้องไหมคะอ่ะตรงนี้นะคะจะเกิดเป็นจิตวิทยาหมู่ทันทีนะคะ จิตวิทยาหมู่ก็คืออะไร ก็คือคุณเนี่ยถามตัวเองเลยว่าตอนนี้นะคะ คุณมีความตื่นเต้นไหม exciting ไหมอ่าตื่นเต้นไหม worry ไหมอ่ากังวลไหม หรือว่า fail ไหม กลัวไหมนั่นเอง ถ้าคุณมีสิ่งเหล่านี้พวกนี้แสดงว่าคุณก็เป็นเหมือนคนทั่ว ๆ ไปนะคะ ไม่ใช่เป็นแค่เราคนเดียวนะคะ ไม่ใช่แค่คุณนะคะ ระดับประเทศเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกันอ่ะมาดูตรงนี้เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้เมื่อเห็นไหมคะ สหรัฐก็คือยังกังวลเลย เห็นไหมคะอ่ะดูข้อความตรงนี้ ยังกังวลเหมือนกับที่คุณเป็นนั่นแหละอ่ะแล้วจะให้ทำยังไงให้หายกังวลนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือคุณจะต้องทราบ timing นะคะ timing เนี่ยนะคะก็คือไม่ใช่แค่ timing อย่างเดียวแล้วนะคะ timing เนี่ยจะต้องบวกด้วย day นะคะ บวกด้วย day หมายความว่ายังไงก็คือมันจะต้องสัมพันธ์กันด้วย timing แล้วก็บวกด้วย day นะคะ ไม่ได้มีแค่เรื่อง timing อย่างเดียวแล้วนะคะ timing ก็คือทำไมต้องเบรกทำไมต้อง บี โอ นั่นเองอะไรพวกนี้อ่ะทีนี้เรามาดูเหตุผลของ time frame เอช สี่ กันนะคะ time frame เอช สี่ ว่าทำไมทองนะคะอ่ะถึงเกิดปฏิกิริยาแบบนี้อ่ะอันนี้คือ time frame เอช สี่ ภาพ before นะคะ ในวันที่ เจ็ด เช่นเดียวกัน เห็นไหมคะอ่ะนี่คือความสัมพันธ์โคตรๆเลย ความสัมพันธ์เกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากการเข้าใจตัวเอง เข้าใจตลาด และเข้าใจ time frame นะคะ จังหวะเวลาอะไรทั้งหมดเลย จริงๆ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากนะคะ ถ้าพูดกันลึกๆ หรือสอนกันลึกๆ เนี่ย ใช้เวลาและใช้เวลาในการทำความเข้าใจเนี่ยนานมากนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนั่นเองอ่ะอันนี้คือภาพ before ของ เอช สี่ แคปภาพไว้ก็ได้นะคะ ดูว่าราคาจากตรงเนี้ยแล้วปัจจุบันมันไปตรงไหนนั่นเองอ่ะทีนี้ครูจะออกจากภาพ before นะคะ แล้วก็ไปที่กราฟ เอช สี่ ด้นสดเช่นเดิมนะคะอ่ะนี่คือภาพ เอช สี่ ถูกต้องไหมคะอ่ะภาพ เอช สี่ นะคะครูจะขีดเส้นเดียวกันกับที่เป็นภาพ before นะคะอ่ะก็คือบริเวณราคาตรงนี้ถูกต้องไหมคะอ่ะบริเวณราคาตรงนี้นะคะอ่ะแล้วก็ขออนุญาตนะคะ เปิดภาพ before ขึ้นมาอีกทีหนึ่งเพื่อเทียบนะคะอ่ะเพื่อเทียบกันกับภาพสดๆ ตรงนี้เห็นไหมคะ กราฟมีการ บี โอ ขึ้นไปถูกต้องไหมคะ แล้วก็เกิดการชะลอตัวนะคะที่สัมพันธ์ใน time frame สิบห้า นาทีถูกต้องไหมคะอ่ะกราฟมีการชะลอตัวที่ time frame ตรงนี้ทำไมเกิดการชะลอตัวล่ะอ่ะดูทางซ้ายมือค่ะ แน่นอนต้องเกิดการชะลอตัว อันนี้คนปกติโดยทั่วไปที่เข้าใจในการอ่านกราฟ หรือการอ่านกราฟเปล่าเขาเข้าใจแน่นอน โอเคไหมคะ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างกราฟของเราล่ะ มันทำไมเกิดการชะลอตัว ตรงนี้ในโครงสร้างกราฟเราจะเรียกว่าอะไรคะ พี ห้าสิบ ถูกต้องไหมคะอ่ะ พี ห้าสิบ อ่ะ เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ ทีนี้เอาคำตอบเมื่อกี้มาบวกกันนะคะเกิด demand supply zone เกิดการเบรกแล้วตรงกับจุด พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นปกติอยู่แล้วที่คนจะเกิดความกังวลตรงจุดนี้อ่ะทีนี้ถามว่าเอ่อนักเรียนที่เข้าใจโครงสร้างกราฟเกิดความกังวลไหม จากการที่ครูเช็คหลังบ้านนะคะอ่ะนักเรียนโครงสร้างกราฟไม่ค่อยมีความกังวลนะคะครูมีวิธีเช็คหลังบ้านนั่นเองว่ากังวลหรือไม่กังวลนั่นเองนะคะอ่ะนี่คือคำตอบ เสร็จทีนี้แล้วมันจะยังไงต่อ มันชะลอตัวแล้วมันเกิดเป็นกรอบราคา มันเกิดเป็น demand supply zone แล้วเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนแนวรับเป็นแนวต้านแบบไหนอ่ะแบบขึ้นหรือแบบลงอ่ะนะคะอ่ะก่อนจะจบคลิปนี้นะคะครูจะฝากไว้ว่า ปกติตลาดลงทุนนะคะ จะเป็นแบบ hold หรือ short อะไรก็แล้วแต่เนี่ย กราฟจะไม่ทำปฏิกิริยาหรือจะไม่วิ่งหรือจะไม่เปลี่ยนทิศทางในวันหรือสถานการณ์ที่คนส่วนมากหรือคนทั้งโลกเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดขึ้นนะคะ เขาจะทำหรือจะเปลี่ยนทิศทางเนี่ยในวันที่คนโดยปกติเนี่ยจะไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ ทีนี้ก็ฝากไว้ว่าเราลองไปหาคำตอบดูซิว่าสถานการณ์อะไรบ้างที่ทำให้คนทั่วไปหรือแม้แต่ตัวเราเนี่ยรู้ตัวอ่ะกราฟจะก็จะไม่ขยับตัวนั่นเองอ่ะก็ฝากคลิปนี้ไว้นะคะ ถ้าคลิปคลิปนี้นะคะจะเป็นส่วนช่วยขยายให้คุณเข้าใจตัวเองและเข้าใจตลาดการลงทุนมากขึ้นครูก็ยินดีนะคะ ก็คือขอให้โชคดีกับการลงทุนแล้วก็ตลาดทองคำนั่นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ